สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับผมวันนี้นะครับต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับประกาศข่าวดีนะครับสำหรับนะครับเพื่อนท่านใดนะครับที่เก็บเหรียญบล็อกนี้ไว้นะครับรุ่นนี้ไว้นะครับก็คือเป็นเหรียญ5บาทเรือหงส์5บาทสุพรรณหงส์รัชกาลที่9เมื่อก่อนนะครับไม่นิยมไม่เล่นกันไม่ซื้อด้วยนะครับผมใน เหรียญที่ผ่านใช้นะครับ แต่ว่านะครับตอนนี้นะครับผมร้านรับซื้อนะครับเขาประกาศรับซื้อแล้วนะครับนักสะสมนะครับเริ่มเล่นกันแล้วนะครับมีราคาเปิดซื้อขายในเหรียญที่ผ่านใช้นะครับเหรียญที่สภาพที่พอได้พอดีนะครับที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับผมข่าวนี้นะครับผมเป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับเป็นข่าวล่าสุดเลยนะครับแต่ว่านะครับผมยินดีนะครับในเพื่อนๆนะครับหรือว่าผู้ที่สะสมนะครับเหรียญ ปีพศนี้นะครับก็คือ 2530 นะครับสุพรรณหงส์5บาทสุพรรณหงส์ปี 2530 นะครับ แล้วก็ 5 บาทสุพรรณหงส์ปี 2531 นะครับ เหรียญ5บาทสุพรรณหงส์นะครับมีด้วยกันอยู่3พศนะครับหลายคนรู้แล้วนะครับเหรียญที่แพงนะครับเป็น ตำนานนะครับก็คือเป็นหลักแสนหลายแสนแล้วตอนนี้นะครับมีการผ่านการประมูลนะครับเป็นหลายแสนแล้วนะครับก็คือ5บาทสุพรรณหงส์ปี 2529 นะครับอันนั้นก็คือนิยมมาตั้งนานแล้วนะครับไม่พูดถึงนะครับวันนี้ก็คือพูดถึงในเรื่องของเหรียญปี 2530 กับ 2531 ที่ผ่านใช้แล้วนะครับ ท่านที่เก็บไว้เยอะๆนะครับผมตอนนี้สามารถขายได้แล้วนะครับร้านรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อนะครับผมราคานะครับอยู่ในเรทนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 6-10 บาทตามสภาพเหรียญนะครับทั้ง2ปีพศราคาอยู่ในเรทเท่ากันเลยนะครับก็คือ 6-10 บาทนะครับในปีพศ 2530 หรือว่า 2531 ในเรทเท่ากันนะครับผมเมื่อก่อนไม่เล่น นะครับ เล่นกันก็คือ อาจจะเป็น เหรียญที่สภาพใหม่สวยนะครับผมหรือว่าไม่ผ่านใช้แต่ก็คงหายากนะครับไม่ผ่านใช้แต่ว่าเขาจะเล่นกันก็คือในสภาพสวยแต่ราคาไม่สูงนะครับ สภาพสวยก็เกินราคาในเรทที่ผมบอกไปเมื่อกี้6-10 บาทไม่เท่าไหร่เองนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับประกาศรับซื้อในเหรียญที่ ผ่านการใช้งานแล้วนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เก็บเยอะๆนะครับสามารถขายได้นะครับอย่าดูถูกนะครับบางคนเก็บไว้นะครับ 300-400 เหรียญนะครับ ก็อาจจะซื้อมาในราคา6บาท นะครับตอนนี้ สภาพสวยๆก็ขายได้แล้ว8บาท10บาทกำไรหลายบาทเลยนะครับตี500เหรียญนะครับกำไร5บาทก็55 25 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม ก็อย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งสลดใจหรือว่าอย่าพึ่งโอ้ยทำไมราคาถึงไม่สูงเลย แค่นี้ก็มาบอกด้วยนะครับ ราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับถ้ามีการเปิดซื้อขายแล้วนะครับมีความต้องการเริ่มต้องการแล้วนะครับร้านรับซื้อประกาศรับซื้อแล้วนะครับผม ไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมความต้องการเพิ่มขึ้นราคา ก็สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีน้อยก็ ถ้าขายก็ยังได้น้อยอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งท้อนะครับผมเก็บเจอเก็บเจอเก็บนะครับสะสมไปอีกนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเปิดราคาซื้อขายมีความนิยมความต้องการร้านรับซื้อแน่นอนนะครับอนาคตเขาก็จะรับซื้อราคาก็จะสูงกว่านี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับข่าวนี้คือข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เก็บไว้นะครับก็ให้เก็บเพิ่มขึ้นอีกนะครับที่มีน้อยนะครับก็ให้เก็บเพิ่มขึ้นอีกแต่ถ้าคนที่มีเยอะนะครับเก็บสะสมเยอะบางคนเขาเก็บมานานแล้วนะครับเก็บสะสมเยอะสามารถขายได้แล้วนะครับร้านรับซื้อนะครับประกาศรับซื้อในเรท 6-10 บาทนะครับในร้านรับซื้อที่เป็นร้าน มาตรฐานนะครับผมหรือว่านักหาเหรียญนักสะสมนะครับก็มีความต้องการนะครับในเรทราคาเท่ากันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจะขายตอนนี้ก็ได้นะครับสำหรับ ผู้ที่นะครับเก็บสะสมไว้เยอะๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ก็วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับมาแจ้งข่าวนะครับว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักสะสมนะครับนักหาเหรียญนักเล่นเหรียญนะครับที่มีการสะสมเหรียญที่ถูกต้องนะครับศึกษาแล้วก็สะสมเหรียญที่ถูกต้องนะครับแนวโน้มนะครับก็อย่างเงี้ยนะครับมีราคาเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับเราได้กำไรจากการสะสมแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับผม